รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะเราพบกันเป็นประจำแบบนี้ในทุกๆเช้าวันเสาร์ค่ะและสำหรับท่านผู้ชมหลายท่านนะคะที่ไม่ได้รับชมในตอนใดก็ตามยังคงสามารถรับชมรายการของเราได้นะคะผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียที่เราบันทึกไว้ให้ได้ชมกันอยู่เป็นประจำค่ะ วันนี้เรื่องราวของรายการส่องธรรมนั้นเราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่จังหวัดใดไปที่วัดใดต้องติดตามนะคะเพราะว่าแน่นอนที่สุดเราจะได้เห็นถึงความเลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่ยังคงมั่นคงกับพระพุทธศาสนาติดตามได้เลยค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาร่วมอนุโมทนาบุญในงานทอดกฐินสามัคคีณ วัดสระแก้ว สถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าและยากจน ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง นำโดยท่านเจ้าคุณพระวชิรสิกขการ ดร.พระมหาไพเราะทิตสีโล ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง เจ้าอาวาสวัดสระแก้วให้การต้อนรับ คณะเจ้าภาพและผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมงานอย่างอบอุ่นภายในงานมีผู้มีจิตศรัทธาได้นำข้าวปลาอาหารข้าวหวานมาออกร้านโรงทานเพื่อรองรับผู้มาร่วมงาน ซึ่งในปีนี้มีมากันเป็นจำนวนมากสำหรับงานกฐินสามัคคีในปีนี้ได้รับเกียรติจากคุณแม่จรีพรเทพผดุงพร คุณเกียรติศักดิ์ คุณสุภาเทพผดุงพร มาเป็นประธานทอดกฐินสามัคคี พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพอันประกอบด้วย บริษัท ห้างร้าน พ่อค้า คหบดี ศิษยานุศิษย์มาร่วมเป็นเจ้าภาพอีกจำนวนมาก กิจกรรมเริ่มจากการตั้งองค์กฐิน ณ อาคารเทพกาญจนา ชมการแสดงของนักเรียน โรงเรียนวัดสระแก้วรุ่งโรจน์ธนกุลอุปถัมภ์อันสวยงาม จากนั้นถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกัน เสร็จแล้วเริ่มแห่องค์กฐิน โดยมีคณะดนตรีและประชาชนร่วมฟ้อนรำ นำขบวนกันอย่างสนุกสนาน ตามด้วยคณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงาน เวียนรอบอุโบสถ3รอบ เสร็จแล้วขบวนเข้าสู่บริเวณพิธี เริ่มพิธีการโดยประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ศาสนพิธีกรอาราธนาศีล ประธานสงฆ์ให้ศีล ผู้เข้าร่วมพิธีรับศีล จากนั้นท่านเจ้าคุณพระวชิรสิกขการ ดร.พระมหาไพเราะทิตสีโล ได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนา อานิสงส์ของการทอดกฐิน พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เสร็จแล้วเป็นพิธีถวายผ้ากฐิน เริ่มจากประธานในพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พระสงฆ์ประกอบพิธีอุปโลกกฐิน ประธานในพิธีถวายบริวารกฐิน คณะเจ้าภาพตลอดจนพุทธศาสนิกชนทุกสายบุญ ทยอยถวายบริวารกฐิน จากนั้นพระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพร ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เป็นอันเสร็จพิธี เสร็จแล้วมอบของที่ระลึกให้แก่คณะเจ้าภาพและผู้ที่มาร่วมงานเพื่อความเป็นสิริมงคล รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญัญเจปุริโสกยิรากยิราเทนังปุนัปปุนัง ตัมหิชันทังกยิราทะสุโขปุญญัสสะอุจโย ติ บัดนี้อาตมาภาพ จักได้แสดงพระสัทธรรมเทศนาในเรื่อง การทอดกฐิน กฐินกถา เพื่อประดับสติปัญญาส่งเสริมศรัทธาความเชื่อประสาทะความเลื่อมใสและวิริยะความภาคเพียร ของคณะเจ้าภาพทั้งหลายตามสมควรกับเวลาเนื่องในวันนี้เจ้าภาพก็คือคุณแม่จรีพร พดุงศักดิ์ และคุณเกียรติศักดิ์คุณสุภา พดุงพร ได้นำผ้าของพระกฐินมาทอด ที่วัดสระแก้วนี้ ฉะนั้น เจ้าภาพวันนี้ถือว่าจะพูดง่ายๆเป็นของกะทิชาวเกาะ ทั้งหมด มาร่วมปีนี้เป็นปีที่2แล้ว มีศรัทธาแก่กล้านำกฐินมาทอด พร้อมในตระกูลพดุงพรทั้งหมด อันการทอดกฐินเนี่ยเป็นประเพณีนิยมบรมพุทธานุญาต และวันนี้ก็ออก ทีวีในรายการส่องธรรม ทางช่อง 5 ทุกๆท่าน ฉะนั้นการทอดกฐินนี้เป็นประเพณีนิยม โดยเป็นพระวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติขึ้นว่า เมื่อออกพรรษาแล้วจะต้องทอดกฐิน การทอดกฐินนั้น ถือว่า เป็นแบบวินัยของคณะสงฆ์ เมื่อพระสงฆ์อยู่จำพรรษาครบ5รูปแล้ว ก็ถือว่ารับกฐินได้ ถ้าไม่ครบรับกฐินไม่ได้ผิดพระวินัย พระสงฆ์ที่จะรับกฐินได้นั้นต้องอยู่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาส3 เดือนทางในอาวาสนี้ มี5รูปขึ้นไป แล้วเมื่อได้รับกฐินแล้ว ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ อานิสงส์ที่พระสงฆ์จะได้จากการรับกฐินก็คือ 1. ไปไหนไม่ต้องบอกลา 2. ไปไหนไม่ต้องเอาผ้าไตรจีวรไปครบ3ผืน ผืนใดผืนหนึ่งก็ได้ไม่ครบสำรับ 3. พระภิกษุฉันคณะโภชนะได้ คือตอนในเข้าพรรษานั้นฉันเป็นวง ฉันในบาตรตัวใครตัวมัน แต่เมื่อได้รับอานิสงส์กฐินแล้วก็สามารถฉันนั่งเป็นวง ล้อมรอบได้ 4 เก็บอดิเรกจีวร เกิน3ผืนได้ 5 ลาภจีวรที่เกิดขึ้นในกับคณะสงฆ์นั้นก็เป็นลาภของผู้นั้น นี่เป็นอานิสงส์5ประการ วันนี้ก็มีเจ้าภาพอาหารมาเยอะ มาตั้งเป็นโรงทาน ทางลูกศิษย์ลูกหาบ้าง ถ้า จะจับพี่น้องชาวตำบลบางเสด็จบ้าง มาตั้งโรงทานกัน มากมาย อย่างเต็มที่ ตอนนี้วัดสระแก้วก็มีโครงการพิเศษก็คือว่า ในยุคเศรษฐกิจ ตกสะเก็ด ไม่พอเพียง ยากจนไปทั่ว ทุกหัวแรงของประเทศไทยทั่วทั้งโลกก็ว่าได้ ก็กระทบวัดสระแก้วก็กระทบเหมือนกัน อาหารของเด็กกำพร้า ขาดแคลน มีไม่ครบได้ไม่ครบ ก็หมายความว่า ไม่พอที่จะใช้จ่ายในการ ที่จะนำปัจจัยไปซื้ออาหารเลี้ยงเด็ก ก็ต้องอาศัยญาติโยมผู้มีศรัทธาช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย ช่วยกัน นำมามอบให้วัดสระแก้วได้ไปซื้ออาหารหวานคาวมาเลี้ยงเด็ก ก็ช่วยกันเด็กกำลัง เรียนกำลังศึกษาวัยศึกษา เด็กที่วัดสระแก้วบางคนกำพร้าพ่อบางคนกำพร้าแม่ บางคนกำพร้าทั้งพ่อทั้งแม่ บางคนไม่ได้กำพร้าแต่ยากจน ฉะนั้นก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านเมื่อได้ฟัง อาตมาภาพพูดแล้วก็ มาช่วยกัน ส่งให้เด็กเรียนจบสมความมุ่งมั่นปรารถนา ไม่งั้นก็จะเกิดกระทบกระเทือนเป็นปัญหาสังคมของชาติ นั่นก็มาช่วยกัน เด็กมีเกือบ 2,000 คน ก็ยังต้องการอาหารอยู่ มีเด็กคนหนึ่งเขาพูดให้ ชาวต่างประเทศฟังว่า ตั้งแต่เกิดมาจำความได้ กินอาหารไม่อิ่มท้องเลยสักวันเดียวอยู่ที่บ้าน แต่มาอยู่วัดสระแก้วนี่กินอาหารอิ่มท้องทุกวันเลย นี่ก็เป็นเครื่องยืนยันเลยว่าอาหารไม่สมบูรณ์ ฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะชาวบ้านชาววัดก็เหมือนกัน นั่นก็ต้องยึดหลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ว่าต้องพอเพียง ต้องพอเพียง นั่นก็ขอให้ ญาติโยมทุกท่านจงช่วยกันอุปถัมภ์ เด็กกำพร้ายากจนวัดสระแก้วให้คลาดแคล้วจากทุกโศกโรคภัย ให้มีอาหารกินทุกมื้อ เช้ากลางวันเย็น เด็กก็จะได้ตั้งใจศึกษาเราเรียนสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ก็ขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกท่านหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย มีกินมีใช้ทุกภพทุกชาติร่ำรวยทุกภพทุกชาติมีสติปัญญาดีทุกภพทุกชาติมีสุขภาพแข็งแรงทุกภพทุกชาติ บุญกุศลที่ญาติโยมนำปัจจัยมาเลี้ยงกับเด็กกำพร้ายากจน แม้แต่เงินที่จะได้วันนี้ก็มาช่วยเหลือเด็กกำพร้ายากจน ขอให้ทุกท่านได้ร่วมบุญร่วมกุศลกัน คนละเล็กคนละน้อยไม่กะเกณฑ์ตามแต่ท่านมีศรัทธาเท่าไรก็ทำเท่านั้นมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากก็แล้วกัน สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจังบุญกุศลที่ ทุกท่านตั้งใจมาทอดกฐินวันนี้ร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้ขอให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าคิดที่ทำคำที่พูดสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาลาภยศสุขสรรเสริญเจริญมา
สวัสดีครับผมเกียรติศักดิ์เทพผดุงพรนะครับ กรรมการบริหารบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด วันนี้ได้นำคุณแม่จรีพรเทพผดุงพร แล้วก็ภรรยาคุณสุภาเทพผดุงพร พร้อมกับ พนักงานของบริษัท ได้มาร่วมทำบุญทอดกฐิน ที่วัดสระแก้วในวันนี้นะครับ จากปีที่แล้วได้มาเป็นเจ้าภาพครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ได้เห็น หลวงพ่อซึ่งดูแลเด็กกำพร้ากว่าพันชีวิตอยู่นะมาจาก50กว่าจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ได้เห็นถึงความยากลำบากของท่านที่ดูแล เด็กเหล่านี้นะครับ ก็ อยากจะเชิญชวนพวกเราทุกคนนะครับเงินนี่เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วย ดูแลเด็กกำพร้าเหล่านี้ ในช่วงปีที่ผ่านมาผมก็พยายามพาเพื่อนๆจากหลายกลุ่มที่รู้จักกันทำบุญเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้า มีกลุ่มหนึ่งก็มาตัดแว่นให้เด็ก มาตัดผมให้เด็กนะครับ ก็อยากจะฝาก พวกเราทุกๆคนถ้ามีโอกาสนะครับอยากให้มาทำบุญที่วัดสระแก้วแห่งนี้ มาช่วยหลวงพ่อ ซึ่งท่านดูแลเด็กเป็นอย่างดีให้โอกาสเด็กและให้การศึกษาฝึกอาชีพต่างๆให้กับเด็กนะครับ มาร่วมกันทำบุญช่วยเหลือเด็ก ที่กำพร้าเหล่านี้ร่วมกันนะครับขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมดรวินัยปานแดง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสระแก้วรุ่งโรจน์กุลอุปถัมภ์ครับ วันนี้ทางโรงเรียนได้มาร่วมกัน ทอดกฐินสามัคคีของวัดสระแก้วตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับ เป็นกฐินสามัคคีซึ่งปีนี้ได้รับเกียรติจากคณะเจ้าภาพกฐินสามัคคีก็ประกอบไปด้วยคุณแม่จรีพรเทพผดุงพร คุณเกียรติศักดิ์ คุณสุภาเทพผดุงพรพร้อมญาติและพนักงานกะทิชาวเกาะและแม่พลอยนะครับ และยังมีศาสตราจารย์ดรมานิตศาสตราจารย์ดรสุภาเอื้อทวีกุลมาร่วมเป็นเจ้าภาพหลักและยังมี ดรเทวีกรีสันนะครับ และก็ยังมี บริษัทอัครพันธ์คอร์ปอเรชั่นในนามของมูลที่เพิ่มบุญโดย คุณอัครพันธ์รัตตรังสีนะครับที่มาร่วมทอดกฐินในปีนี้และยังมีเจ้าภาพอีกหลายเจ้าภาพที่มาร่วม กันทอดกฐินในปีนี้นะครับและในอยากจะบอกท่านผู้ชมให้ทราบว่าทาง มูลนิธิเพิ่มบุญนะครับ ก็ได้ร่วมกับ ตลาดกลางกระทรวงมหาดไทยจัดทำโครงการสร้างตนสร้างอาชีพและแบ่งปัน มาช่วยเหลือเด็กกำพร้าและยากจนของวัดสระแก้ว มาโดยตลอดโดยมีจุดมุ่งหมายที่จะเพิ่มทักษะเด็กในการทำพืชเกษตรทางอินทรีย์ นะครับและก็ทำปุ๋ยอินทรีย์นะครับก็ขอขอบคุณเจ้าภาพทุกเจ้าภาพที่มาร่วมทำบุญกุศลร่วมกันในปีนี้ครับก็ขอให้ท่าน นั้น มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมอัครพันธ์นะครับจากองค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยนะครับวันนี้มา กิจกรรมที่โรงเรียนวัดสระแก้วนะครับ วันนี้มาพร้อมกับทางองค์การตลาดชวนเพิ่มบุญนะครับองค์การตลาดคือองค์การตลาดของกระทรวงมหาดไทยนะครับประเด็นที่มาวันนี้มีหลากหลายเรื่องราวที่เป็นสาระสำคัญนะครับประมาณหลายพันวัดที่ไม่มีเจ้าภาพที่เป็นกฐินนะครับ ต้องยอมรับนิดหนึ่งว่าในสังคมของบ้านเรามีบริบทของปัญหาในเรื่องของตัวทางพระพุทธศาสนาแต่ถ้าพูดจริงๆแล้วก็ไม่น่าจะเป็นพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของรายบุคคลนะครับแต่ที่มาที่วัดนี้ เพราะวัดนี้มีส่วนพิเศษส่วนหนึ่งครับต้องขออนุญาตเรียนเพราะว่าวัดนี้ไม่ได้ดูแลเฉพาะตัววัดเท่านั้น นะครับ ดูแลเด็กซึ่งประมาณ1,000 กว่าคน และโรงเรียนวัดสระแก้วด้วยนะครับแต่เวลาผลกระทบที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ที่ว่าจะไปกระทบในบางส่วนซึ่ง ที่ต้องดูแลเด็กด้วยนะครับตอนนี้นะครับ ทางองค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยและก็เพิ่มบุญเนี่ยได้เข้ามาบูรณาการกันช่วยกันสร้างสรรค์นะครับโดยการที่ว่าณปัจจุบันนี้เราจะให้เด็กนะครับดำเนินการปลูกผักอินทรีย์นะครับซึ่งทางองค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้ร่วมกับทางโรงพยาบาลสงฆ์นะครับจัดทำกับข้าวสำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นอาหารโรคเบาหวานความดันไตนะครับเราก็จะเอาของพวกนี้นะครับที่เด็กปลูกนะครับเอาไปเข้าสู่ตัวอาหารที่ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์นะครับนั่นหมายความว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแม้ว่าจะมีหลายท่านที่ประสงค์ในการบริจาคกับวัดอันนั้นขอให้กุศลและศรัทธาของท่านดำเนินต่อไปนะครับแต่ณวันนี้ทางองค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยและตัวเพิ่มบุญจะมาช่วยกันสร้างสรรค์และบูรณาการใหม่นะครับโดยการที่ทำให้ที่นี่สามารถมีรายได้ได้แล้วก็มีอาชีพเลี้ยงดูน้องๆเด็กๆได้นะครับท่านใดที่มีกุศลจิตครับในการที่จะบริจาคในการทำบุญอันนี้ในมิติของคนไทยต้องขออนุญาตกราบเรียนว่าเป็นสิ่งที่เป็นศรัทธาที่ในพระพุทธศาสนาเนี่ยได้สอนคนเหล่าชาวพุทธเอาไว้เป็นสิ่งที่ดีครับ แต่วันนี้ในวิกฤตการณ์นาทีนี้เราจำเป็นต้องสร้างสรรค์โอกาสขึ้นมาให้เกิดความยั่งยืนนะครับผมได้กล่าวนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปแล้วว่าตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปเนี่ยทางองค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยร่วมกับเพิ่มบุญเนี่ยคงไม่สามารถที่จะให้การร้องขอและรอคอยได้ตลอดต่อไป การสร้างสรรค์และยืนด้วยมือของตัวเองเท่านั้นนะครับที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการอยู่รอดได้เพราะในโอกาสสุดท้ายนี้นะครับก็ขออนุญาต เรียนทางวัดทั้งหลายนะครับที่มีนักเรียนนะครับและเข้าใจว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ยในเรื่องของปัจจัยขั้นพื้นฐานคงจะขาดแคลนเหมือนกันติดต่อมาได้ที่องค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยและเพิ่มบุญนะครับเราจะเข้าไปบูรณาการสร้างสรรค์การสร้างอาชีพขึ้นนะครับให้เกิดความยั่งยืนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถึงแม้เวลาของเราจะมีสั้นๆนะคะ แต่เชื่อว่าในทุกๆ ครั้งนั้นท่านผู้ชมก็สามารถที่จะได้รับสาระ ได้รับคำแนะนำในการเดินทาง รวมทั้งมีกำลังใจสำหรับการดำเนินชีวิตต่อไป รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ